สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็เฝ้าสังเกตการณ์นะคะ แม่บัวทองเนาะ เริ่มจะบวมแล้วนะคะ กระดูกเชิงกรานก็เริ่มเริ่มจะยุบลงแล้วนะคะ เริ่มจะยุบลงแล้ว ประมาณกำหนดคลอดนะคะ กำหนดคลอดของเขาจาก การผสมเนาะมันจะมีใบ ใบเซอร์มานะคะก็วันที่หกกันยานะคะ ประมาณนี้เนาะ แต่กระดูกเชิงกรานมันลดลงเยอะมากเห็นไหมคะตรงท้ายตูดนะ มันกำลังจะขยาย นะคะ นมคือตึงมาก บับ <laughs> บับ บับเกาตาเหรอ หืม คันบ่ <coughs> เกิด อะไร ทำไมเปียก ฮึ ทำไมเปียก นี่เห็นความแตกต่างไหมคะตรงท้ายตรงช่วงท้ายของแม่บัวทอง เห็นไหม มันจะยุบลงเมื่อก่อนมันจะเต็มเลยนะ เอ่อส่วนส่วนสะโพกอ่ะ จะเต็มเลยนะคะ นี่เป็นการ เฝ้าระวังสังเกตการณ์นะคะ เห็นไหม ช่วงเนี้ย เขาจะยุบเหมือนจะขยายเชิงกรานนะคะ ดูเราดูบั้นท้ายเราก็รู้แล้วเนาะ นะคะแล้วก็จะมีเมือกออกใช่ไหม บับมันจะคุยกันเหรอ เอาเกอมันกลัวเหรอ บับไม่ดื้อ บับไม่ดื้อหรอก บับไม่ดื้อหรอก บับ บับน่ารัก บับน่ารัก อืมเสือลม ลุ้นนะคะ ลุ้น อุ้ยมด มดนะนี่ ลุ้นเราอยากได้ตัวเมียนะ เพื่อที่จะเป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะ แต่แต่ลูกของบัวทองอะนะคะ คลอดออกมาสองตัวคือนุ่น นุ่นสายลมตัวหนึ่ง อันนี้บักบับ คือเป็นผู้เป็นตัวผู้หมดเลยนะคะ อยากได้ตัวเมีย <laughs> นะคะ ลูกช้างอุดรนี่ขอให้เป็นตัวเมียทีเถอะนะคะ นี่เห็นไหม กระดูกเชิงกรานมันมันมันยุบตัวลงแล้วมันเหมือนจะขยายนะคะ แล้ว จิมิของแม่บัวทองก็เริ่มบวมนะค่ะ อะไรลูกหึอะไรบับ บับเป็นอะไร จะมาอ้อนทำไมหึอ้อนทำไมคะก็ชัดเจนนะคะ ว่าใกล้แล้ว ท้องคือใหญ่มากปกตินะคะ ถ้าเขายังไม่ได้ใกล้คลอดน่ะ ตรงท้ายเนี่ยเขามันจะเต็มเนาะ ตรงท้ายอะไรบับหืมอ้อนเอาอะไร โอ้ยเนาะ <laughs> มาเลียทำไมจะกระจี้หืมบับจะได้น้องโอ้ยเปื้อนหมดแล้วเสื้อนะนี่นะคะท้องน่าจะตัวใหญ่อยู่นะออกมานะคะ ในการทำคลอดเอ่อทำคลอดควายเอ่อควายงามอะนะ เราต้องมีการช่วยเนาะ เพราะว่าลูกเขาจะโตมากนะ เหมือนในบัฟช่างตั้มก็ช่วยดึงออกมาให้อะนะค่ะ <coughs> ไม่เอาบัฟมันเปื้อนก็มาบับบับบับเปื้อนค่ะถ่ายอีกมุมหนึ่งรำคาญบักบับมดก็ ใช่ไหม ใกล้แล้วใช่ไหม โอ้ยมีดิ้น มีดิ้นด้วย <laughs> มีดิ้นด้วย อู้หูอู้หู เริ่มหงุดหงิด กินใบมะขาม กินใบมะขาม ช่วงนี้ก็ต้อง ไม่ไปไม่เดินทางไปไหนนะ เพราะว่าอะไร เราต้องเฝ้าระวังนะ เฝ้าระวังสังเกตการเนี่ยแหละค่ะ ใกล้จะคลอดแล้วค่ะ คือเอ่อคน หมอปศุสัตว์นะนะคะ ก็บอกว่า อาจจะคลาดเคลื่อนจากกำหนดคลอดประมาณเร็วกว่าหนึ่งอาทิตย์ หรือไม่ก็ช้ากว่าหนึ่งอาทิตย์นะคะอืมประมาณนี้นะคะ แต่กำหนดคลอดเขาคือวันที่หก กันยานะคะ วันนี้ก็วันที่สามสิบแล้วเนาะ ใช่ไหมยี่สิบเก้าหรือเปล่าวะ ยี่สิบเก้าหรือสามสิบนี่แหละ ก็ถ้า ถ้าเอ่อคลอดก่อนก็จะ นี่แหละราวๆนี้แหละ แต่ถ้า ถ้าอ่าแต่ดูอาการแล้วน่าจะก่อนอยู่นะคะ ดูอาการแล้วน่าจะก่อนอยู่เห็นกระดูกเชิงกรานตรงนี้มันยุบลงไหมคะ ปกติเอ่อสะโพกเขาน่ะจะเต็มนะ ปกติสะโพกเขาจะเต็มนะนี่ อันนี้มีการยุบตัวลงมาแล้วนะคะ เนี่ย <coughs> ยุบตัวลงมาแล้ว เมื่อก่อนมันสะโพกมันจะเต็มเหมือนเหมือนบิ๊กบัฟนะเห็นไหม มันจะงอนขึ้นมาแบบนั้นนะอันนี้คือ อันนี้คือสะโพก ลงมาแบบนี้แล้วนะ <laughs> ค่ะยังไงก็จะถ่ายให้ อ่า ถ่ายรายงานสถานการณ์ให้ดูเรื่อยๆนะคะ อ่าใครที่กำลังลุ้นหรือว่า อ่าเป็นกำลังใจให้แม่บัวทองก็ เดี๋ยวจะ มาติดตามได้ทางช่อง พอลลี่ ชาแนล นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ